เกมรุกของอาร์เซนอลแย่ขนาดไหน ทำไมต้องซื้อกองหน้าใหม่ มาฟังบทวิเคราะห์ของอองรีกันนะครับ ผมอยากจะชวนคุณมาดูจังหวะนี้ของบูกาโยซาก้าในเกมที่พบกับแมนยูไนเต็ด
If you pause
ถ้าคุณหยุดตรงนี้
think about
ลองนึกถึงลิเวอร์พูลในจังหวะแบบนี้
before, when
เวลาซาร่าตัดเข้าใน
you have the run of
โจโกเมสจะวิ่งเข้าหาประตู ดิเอโก้โชต้าจะวิ่งเข้าใน
Nunez running,
คอนเนอร์แบรดลีย์ที่อยู่ตรงกลางบางทีก็วิ่งเข้าไป
inside that runs. Look at what
และดูซาก้านะ
Saka has.
มันคาดเดาง่ายเกินไป
They play the 5-1.
เรารู้ดีอยู่แล้ว ว่าซาก้ากับโอเดกาจะเล่นด้วยกัน
Gonna play with Odegaard.
แน่นอน
Gonna play with Odegaard.
เขาต้องเล่นกับโอเดกาอยู่แล้ว
Now,
เช่นกันในจังหวะนี้
back to Liverpool.
ลองนึกถึงลิเวอร์พูลนะ คุณส่งบอลขึ้นหน้าได้ไหม เมสันเมาท์ตรงนี้ไม่ปรากฏตัวของเขา
This is where you can
ตรงนี้
ball now
โอเดกาควรจะจ่ายบอลให้กับเดคเคนไรส์แล้วพื้นที่ตรงนี้จะมีตัวรุกถึง 3 คน แต่เกมรับมีแค่ 2 คนเท่านั้น
playing between the lines,
เป็นปกติที่เวลาเราตันอีกฝั่งหนึ่ง เราจะเปลี่ยนฝั่งและสร้างโอกาสจากอีกฝั่งหนึ่งเมื่อมีพื้นที่ว่างในสถานการณ์ 3 ต่อ 2 มาดูกันต่อ คาดเดาง่ายเกินไป โอเดกาดเลือกจ่ายให้ซินเชนโก ซินเชนโกจ่ายให้ปีกของเขาได้ แต่เขาไม่ทำเลือกให้เดคเคนไรส์แทน ซึ่งถ้าเขาให้ปีกแล้วเบอร์ 10 ด้านในก็จะสามารถวิ่งเข้ากรอบหาโอกาสได้ แต่สำหรับอาร์เซนอลเวลาเกมตันคุณทำยังไง คุณมองหาซาก้า ซึ่งมันคาดเดาง่ายเกินไป รอบนี้เขาจ่ายให้ปีกของเขาทางด้านข้าง มาร์ติเนลลี่ดวล 1-1 กับดาโล
With
เจมี่ผมถามคุณหน่อย จุดเด่นหนึ่งอย่างของมาร์ติเนลลี่ที่คุณนึกถึงอย่างแรกคืออะไร ความเร็วไง คุณคิดว่าตรงนี้มาร์ติเนลลี่มีเวลามากพอไหมก่อนที่เดลิกจะมาซ้อน
By the time
ผมคิดว่าเดลิกมาไม่ทันนะ ดังนั้นผมขอวางจุด mark สักหน่อย mark จะอยู่ที่เด็กเก็บบอล เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาควรเริ่มตรงไหน ถ้าผมเป็นปีกในจังหวะนี้ เมื่อผมเลี้ยงบอลถึงเด็กเก็บบอลคนนั้น ผมก็ชากหายแน่ ผมไม่ย้อนกลับมาแน่นอน
Understand why I give you that mark.
มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
So Andoni said, Iraola, that sometimes
บางครั้งคุณก็ต้องเล่นบอลไดเรกบ้าง
you're not playing your 1v1.
โอเค คุณไม่ยอมดวล1 ต่อ 1 มาดูกันว่า 10 วิหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น มาดูกันนะว่าปีกคนนั้น ตอนนี้ทำอะไรอยู่ แทนที่เขาจะได้ดวล1 ต่อ 1 กับแบ็กแมนยู
Situation against Man United, and if you press
พอเรากดอยู่ตรงนี้
look at where he is.
ไม่มีโอกาสดวล1 ต่อ 1 แบบนั้นอีกแล้ว หาเด็กเก็บบอลคนนั้นสิ ผมไม่เห็นเขาอยู่ในภาพด้วยซ้ำทั้งที่ก่อนหน้านี้ เราสร้างโอกาส1 ต่อ 1 ให้ แต่คุณกลับไม่ทำ คุณเลือกที่จะดึงบอลกลับหลัง และนี่ครับคือปัญหาเกมรุกของอาร์เซนอลครับ ใครเห็นด้วยกับอองลีไม่เห็นด้วยยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องชินโมไว้นะครับ